สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชคประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่างสิบหกพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันพุธขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเส็งผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้วมีดาวดีเลขเด่นอยู่สามหมายเลขฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นั่นเองซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแต่ในวันนั้นโคจรตกในเรือนของลาภะหรือโชคลาภนั่นเองฉะนั้นเลขหนึ่งเป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับเลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลขสองหรือดาวจันทร์ เลขสองหรือดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแต่ในวันนั้นโยกหน้าถึงลัคนาราศีพิจิกการโยกหน้าก็ย่อมส่งผลในการออกใกล้เคียงกันฉะนั้นเลขสองก็เป็นเลขสวยสดงดงามที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูซึ่งเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูไม่มีเรือนชะตาของตนเองแต่ในวันนั้นเล็งที่ลัคนาราศีพิจิกการเล็งก็ย่อมส่งผลในการออกแทบจะใกล้เคียงกันเหมือนกันฉะนั้นเลขศูนย์ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะทอดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับฉะนั้นทั้งสามหมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่เอาไปผสมผสานกับเลขดังเลขในกระแสหรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกันฉะนั้นทั้งสามหมายเลขนี้ขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทันมีอยู่สามหมายเลขก็คือหมายเลข หนึ่ง สอง ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์ ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีพิจิกเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกๆคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ